นิชาพาตะลุย ทุ่งดอกบัวเล็กๆ นิชาเอาทุ่งดอกบัวเล็กๆ ดอกบัวสวยๆมาฝากกันนะคะ ในวันที่อากาศร้อนๆค่ะ นิชาพาทุกคนมาอยู่ที่คลองสระบัวอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้คลองสระบัวของเราเต็มไปด้วยดอกบัวที่เบ่งบานสะพรั่งนะคะ บานสวยงามอยู่ข้างหลังนะคะ โฟกัสที่ดอกบัวนะคะ อย่าโฟกัสนิชาค่ะ เพราะว่านิชาไม่สวยเท่าดอกบัวนะคะ มองที่ดอกบัวด้านหลังนิชาได้เลยนะคะ นี่นะคะ นิชาพามาที่ทุ่งดอกบัวดูข้างหลังนะคะ เห็นสีชมพูเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ วันนี้ดอกบัวบานมากกว่าวันก่อนทีเดียวนะคะ มาดูค่ะ อยากให้เห็นกันเลยนะคะ ในวันที่อากาศร้อนนะคะ นิชาจะพามาคลายร้อนนะคะ จะพามาลุยน้ำชมบัวนะคะ สวยๆ ที่คลองสระดอกบัวเล็กๆ แห่งนี้แต่มีดอกบัวเต็มและบานสะพรั่งสวยงามทีเดียวนะคะ นิชาจะพามาลุยลงไปเลยค่ะ ลุยขี้ตมขี้โคลนลงไปกันเลยนะคะ โคลนอาจจะหนาหน่อยนะคะ แต่เราไม่หวั่นค่ะ นิชาจะพาทุกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ลุยลุยลุยอึบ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 อุ้ย ดิ้นลมด้วยค่ะ ดิ้นลม ดิ้นลมนะคะ โอ้ย ขี้ต้มกะหลาย ชุดบ่พอเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าใจเอานะคะ อยากไปถ่ายกับดอกบัวมาชมดอกบัวสวยๆกับ หมูกับหยังนะคะ อันนี้ค่ะ เอาดอกบัวสวยๆมาฝาก โฟกัสที่ดอกบัวนะคะ สวยๆค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ดอกบัวสวยไหมคะ นิชาอาจจะสวยนะกว่าดอกบัวแต่ไม่เป็นไรนะคะ นิชารับได้ค่ะ นะคะ ยืนอยู่นานก็ไม่ค่อยได้นะคะ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้วค่ะ รู้สึกว่าดิ้นลม กี่ต้มลมนะคะ อันตรายละค่ะ ถ่ายรูปนิดหน่อย ถ่ายรูปนิดหน่อย โอ้ย เมื่อ เมื่อ เมื่อก่อน ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อน บ่ไหวค่ะ ดิ้นดูดนะคะ กลับมาอีกเดิม กลับมาอีกที่เดิมนะคะ กลับมาโฟกัสที่ความสวยความงามเหมือนเดิม เป็นจังไดคะ เป็นจังไดคะ ยังบ่ทันแล้วนะคะ บ่ทันได้เบิดซำนี้นะคะ สิมีดอกใหญ่ๆ ดอกงามๆนะคะ อีกหลายทีเดียวนะคะ ตามมาเลยนะคะ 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 มาเบิ่งดอกใหญ่ๆ พุ่มใหญ่ๆนะคะ กำลังสิพาไปนะคะ ตามนิชามาค่ะ ตามนิชามาเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มโฟกัส โฟกัสให้เห็นซิมเพิลก่อนน้อยๆนะคะ ตอนใกล้ๆหกโมงเย็นนะคะ ตะวันจะลาลับขอบฟ้า ตะวันเป็นสีเหลืองนะคะ แดดเป็นสีเหลืองอ่อนแล้วนะคะ คลายร้อนกันบ้างไหมคะ นิชาพาตะลุยลงไปในน้ำ ชมดอกบัวสวยๆงามๆ คลายร้อนนะคะ วันนี้ร้อนจริงๆค่ะ ยังกับพระอาทิตย์มาอยู่ติดกับโลกทีเดียวนะคะ ร้อนมากมาย คลายร้อนกันนิดนึงนะคะ เอาดอกบัวสวยๆมาฝาก ให้จิตใจคลายร้อนนะคะ ใจเราจะได้เย็นๆร่มๆนะคะ ขอให้ทุกคนใจเย็นนะคะ นิชาเอาดอกบัวสวยๆมาฝาก พามาลุยน้ำลุยโคลนนะคะ จะได้สุขกายสบายใจเย็นๆนะคะ ตามมาค่ะ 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 นิชาจะพามาดูดอกสวยๆใหญ่ๆ สีชมพูชัดๆนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนอากาศเย็นๆแล้วนะคะ ความร้อนเริ่มลดลงแล้วค่ะ มาดูนะคะ โฟกัสมา โฟกัสมา ตามนิชามาค่ะ ตามนิชามานะคะ จะได้เห็นว่าท้ายๆยังมีดอกใหญ่ๆ ที่สวยๆงามๆอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะ นะคะ โฟกัสไปเลยค่ะ โฟกัสไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเห็นแล้วนะคะ เริ่มเห็นใหญ่ขึ้นมาละ ดอกบัวสวยๆใหญ่ขึ้นมาละ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยๆงามๆนิชาเอาดอกบัวสวยๆมาคลายร้อนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขกายสบายใจเย็นกายเย็นใจนะคะ วันนี้พาดอกบัวสวยๆนะคะ มาให้ทุกคนชมนะคะ อ่านี่ค่ะนี่ค่ะ มาแล้วนะคะ ช่อใหญ่มาเลยค่ะ ไม่ได้เด็ดนะคะ วันนี้ขอให้เขาชูช่ออยู่บนต้นอย่างสวยงามนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ดอกบัวสวยๆนะคะ มอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆแฟนๆทุกคน